การทำความสะอาดช่องปาก ORAL CARE คลิปวิดีโอที่จะนำเสนอนี้คือผลลัพธ์ที่ได้จากการ Training Caregiver ขั้นตอนที่ 1 ดูแลความสะอาดในช่องปากของผู้ป่วย ด้วยแปรงสีฟันขนนุ่มร่วมกับการใช้น้ำยาบ้วนปาก 0.12% Chlorhexidine gluconate เป็นเวลาอย่างน้อย 2 นาที เช้าเย็น และดูดสารคัดหลั่งในช่องปากอย่างถูกวิธี เพื่อช่วยกำจัดจำนวนเชื้อแบคทีเรีย คราบจุลินทรีย์ และลดความเสี่ยงในการติดเชื้อที่ปอด ขั้นตอนที่ 2 ดูดเสมหะ Suctioning ระบายเอาน้ำลาย เสมหะ สิ่งคัดหลั่งออกจากทางเดินหายใจของผู้ป่วย ด้วยแรงดัน 80-120 มิลลิเมตรปรอทที่บริเวณ oropharyngeal ด้วยสายดูดเสมหะ หมายเลข 16 ทุก 6 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการอุดกั้นทางเดินหายใจ และป้องกันการสูดสำลักที่นำไปสู่การเกิดปอดอักเสบ จัดทำโดย Stroke Unit กลุ่มงานการพยาบาลอายุรกรรม โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ